นะคะเมื่อกี้ผู้พันนะคะขออนุญาตปิดเสียงนะ
โทษนะคะ
สินค้าแล้วก็
ตอนนี้เราจะกำลังส่งเสียงแล้วนะคะเอฟ
อันนี้กล่องสินค้านะคะ
ซี ได้รับรู้ทั่วกันเนาะ
อ่ะคุยกันครับ
อันนี้อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ไลท์เมกนะคะ
เอา
หนูเหลียวเบิ่งสองเครื่อง
เอ่อได้รับมาตรฐานอย.
เมื่อกี้เขาวิ่งมาหาผมเลยปิดไลฟ์โยนเครื่องทิ้งก็ตกใจ
เรียบร้อยแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะสมุนไพรไลท์เมกนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็ มีสารสกัดทั้งหมดเก้าตัวนะคะ
สารสกัด
ใช่ อันนี้ก็คือสารสกัดทั้งหมดเก้าตัว แต่ละตัวนี้เด่นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำนะคะ อ่าแล้วก็ นี่นะคะจมูกข้าวสาลีผง วิตามินซี ซิงค์นะคะ อะมิโนอะซิเลตนะคะ แล้วก็
แม่ยับเข้ามาแม่แม่
อ่า
ยันรถ
ขิงเนาะแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าขิงเนี่ยช่วยเรื่องอะไรนะคะ
แม่ระวังรถนะ
ช่วยแบบว่าลดความดันโลหิตสูงนะคะบรร
แม่
บรรเทาเรื่องไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวเนาะ
แล้วก็มีสารสกัดพวก ตังกุยด้วยนะคะ แล้วก็เมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็เห็ดหลินจือคอลลาเจน ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสารสกัดที่แบบว่าสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็เราคัดสรรมาผลิตเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือไลท์เมกตัวนี้ ตัวนี้จะช่วย ขับของเสียนะคะ แล้วก็ ซ่อมแล้วก็บำรุงเนาะ ก็พูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องไลท์เมกเนี่ยก็คือมันคือทุกส่วนของร่างกายเลย อ่า แต่ว่าเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยมันแบบลึก เดี๋ยวเราจะส่งรายละเอียดให้ในไลน์กลุ่มอีกทีนึงเนาะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยอยากจะถามผู้พันก็ถามได้เลยตอนนี้
ถ้าสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ทาน แป้งสาลีไม่ได้
ที่ว่าจะให้ได้ว่า
เพราะว่าแป้งสาลีมันจะมีสารกลูเตนอยู่
เดิน
บางคนจะทานไม่ได้ครับ ใครซีท่านใดที่แพ้สารกลูเตนนะครับ
ให้ไปถึงก่อน
อันนี้เป็นวิชาการหน่อย เพราะผมก็ศึกษาเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์มาก่อน เมื่อก่อนผมก็ทำธุรกิจขายตรง เพราะว่าแป้งสาลีจะนำเข้าจากต่างประเทศ มันจะมีสารกลูเตนที่บางคนกินแล้วแพ้นะครับ ถ้าใครแพ้ต้องไม่ทานผลิตภัณฑ์นี้นะครับ
ครับ
ตอนที่รู้ก็จะมีตัวเดียวครับ ที่ที่ผมเน้นเรื่องสารตัวนี้
ครับขอบคุณฮะ
ตัวอื่นก็ต้องให้ผู้พันพูดต่อ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับไลท์เมกเนี่ย
อะไรนะ
หน้าที่ของเขาเอาหน้าที่ก่อนนะครับเขามีหน้าที่ขับ ขับของเสียออกจากร่างกาย ของเสียคืออะไรก็คือส่วนที่เราทานเข้าไปแล้วมันจะตกค้างอยู่นั่นแหละเอาออกก่อน เสร็จแล้วต่อมามันก็ปรับปรับคำปรับสมดุลของร่างกายปรับฮอร์โมนปรับเลือด
มีใครอยากดูอันนี้ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง
นะครับปรับน้ำเหลือง นะครับขับออกแล้วก็ปรับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการซ่อม ซ่อมส่วนที่สึกหรออันไหนดีอยู่แล้วบำรุงอันไหนที่เสียหายก็คือซ่อม ม้ามตับไตหัวใจปอดได้ทั้งหมดที่สำคัญดูแลในเรื่องของระบบเลือดกับน้ำเหลือง ร่างกายของมนุษย์เรา สองระบบนี้ดีดีหมดเลยครับ นะอันนี้คือคร่าวๆซึ่งผม จะไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดลึกนะครับแต่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวท่าน มีความสงสัยยังไงเสร็จปั๊บเนี่ย ถามผมได้แล้วผมจะหลังไมค์ให้นะครับ ผม นี่คือหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้คือสองกล่องอันนี้คือสามกล่องชุดหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับสุดท้ายนี้นะฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตนะครับมอบให้กับ คุณลุงพลนะครับหนึ่งชุดครับ
ให้ผมแล้วนี่เมื่อเช้ากล่องนึง
เอ่ออันนี้ไม่ได้ครับให้อีกหนึ่งชุดครับผมอันนั้นให้อย่างไม่เป็นทางการแต่ตอนนี้ต้องเป็นอย่างเป็นทางการครับ
โอ้
ครับขอบคุณมากครับต้องขอบคุณคุณลุงนะครับที่มาเป็น
ครับ ครับ
brand ambassador ให้กับไลท์เม็กของบริษัทพลังบุญนะ
ครับ มีใครจะลองไปทานไหม
เชิญเลยครับแล้วตะลุง ครับ
เอ่อผู้พันคะ
ใครจะลองไปทานไหม
ครับ
มีคำถาม
มีคำถามค่ะ
ค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์สินค้าไลแม็กเนี่ย
ครับ
คนทานมังสวิรัติทานเจทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับ ทานได้
อืมค่ะ
ครับ
คนทานมังทานเจทานได้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ
กล่องนึงมีกี่แคปซูลครับ
มีสามสิบแคปซูลครับ
ไลแม็กซ์นะคะ ไลแม็กซ์
สามสิบแคปซูลเดี๋ยวจะแบ่งให้ไปทานคนละ
สุดยอดคุณประโยชน์
อะไรนะ
นี่ค่ะ
แคปซูลไหม จะได้เห็นผลิตภัณฑ์
ทานได้ครับ ทานได้ครับ
นะ
ก็นงที่เข้าไปยืนพอดี
จะได้เอาผลิตภัณฑ์ไปดู
ไหล ที่เขาจะแทรกมาเลย
นะครับว่าผลิตภัณฑ์มียังไงบ้าง
ไหล
ครับ
ไลแม็กซ์นะ
ก็ เอ็มเดอร์นะครับก็จะเป็นผู้จัดการนะครับดูแลตรงนี้คอยประสานกับทาง
มันก็ต่ำเข้าไว้ก็ได้
brand ambassador นะครับก็คือคุณลุงแล้วก็ เราการตลาดก็คือ YouTube นะครับนะส่วนผมเองมีหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับมีอะไรก็ประสานกับทางเอ็มเดอร์ได้นะครับ ที่สำคัญ
นี่นะคะ
เดี๋ยว ต้องวันนี้ต้องเป็นการเปิดตัวต้องขออนุญาต เลี้ยงข้าวนะครับ สั่งข้าวกล่องเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
มีคอมเมนต์เข้ามาไหมครับ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์เข้ามาไหม
เอฟซีขอคอมเมนต์ค่ะ
ครับ
มีคอมเมนต์อะไรบ้างที่สงสัยนะคะช่องแอนแฟมิลี่มีสงสัย
ที่สงสัยนะครับในตัว
เปิดเสียง
อะไร
ผลิตภัณฑ์ของไลท์เม็กนะครับ
ได้แล้วเหรอ
เปิดเสียงได้แล้วค่ะค่ะ
ก็บอกว่าจะเปิด
คุณภาพใช่ไหมครับ
เอฟ ซีช่องแอนแฟมิลี่
เอ่อ
ขอบคุณนะคะเปิดเสียงได้แล้วนะคะขออภัยด้วยนะคะ
เอาเอารวมๆนะฮะ จะไม่ลงละเอียดก็คือหนึ่งขับครับ ขับของเสียที่เราทานไปแล้วที่มันยังค้างๆอยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับเอาออกก่อน
เปิดได้แล้วครับอ๋อคุณสุภาษาขอบคุณค่ะคุณบรรชัยศรีสุขขอบคุณค่ะวันนี้
นะครับขับเอาของเสียออกก่อนนะครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนเกินไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
กินข้าว แป๊บนึงข้าวเหนียวนะคะคุณบรรชัยศรีสุขค่ะนี่ข้าวเหนียวค่ะ
หรือแม้กระทั่งปรับในเรื่องของการระบบการขับถ่ายด้วย นะก็คือการขับนะครับ
เออ
สองหลังจากนั้นปรับครับ ปรับสมดุลของร่างกายเมื่อเอาของเสียออกแล้วก็ปรับสมดุลของร่างกายนะครับก็คือปรับฮอร์โมนนั่นเอง
ข้างใน ข้างในแพ็คอีกรอบนะ
นะปรับฮอร์โมนนั่นเองให้ระบบเลือดดี ให้ระบบน้ำเหลืองดี นะครับหลังจากนั้นครับเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือซ่อมแซม นะครับส่วนที่สึกหรอ อ่าส่วนไหนที่ไม่สึกหรอก็บำรุง นะครับส่วนไหนที่สึกหรออ่าไม่สึกหรอก็บำรุงสุดท้าย ผลิตภัณฑ์ไลเม็ก เป็นผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ใช้กรรไกรตัด
ทุกคนทานได้
ต้องใช้กรรไกรตัด
และ ช่วยในระบบร่างกายต่างๆนะครับทั้งหมดเลยม้ามตับไตหัวใจปอด
เดี๋ยวคำถามรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ให้ผู้พันเขาพูดก่อนแป๊บหนึ่ง
ช่วยดูแล นะครับช่วยดูแลครับนะ เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ผมบรรยายแล้วพูดแล้ว อาจจะยังไม่เชื่อ ต้องลองทานดูครับอ่าลองทานดูนะครับ
ผู้พันคะมีคำถามค่ะจากทางช่อง
ครับ ครับเชิญ เชิญเลยฮะ
สินค้านี้มีอย.รับประกันไหมคะ
เรียบร้อยครับโรงงานมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับโรงงานมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับมีอย.ทุกอย่างเรียบร้อยอ่าทุกท่านครับต้องนำเรียนแบบนี้ว่า วันนี้นะครับลุงพลเองนะท่านเป็น บุคคลสาธารณะแล้วนะครับถ้าไม่มีอย.ถ้าไม่ผ่านในเรื่องของมาตรฐาน จี เอ็ม พี เนี่ยลุงพลไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตที่จะเข้ามาเป็น
ร้านค้า
brand ambassador เด็ดขาดเพราะยังไงก็เสียชื่อเสียงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ลุงพลการันตีได้ครับ
มีคำถามอีกค่ะ
ครับเชิญฮะ
กล่องละเท่าไหร่คะมีกี่เม็ด
เอ่อ
ต้องต้องอย่างนี้นะครับเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย แค่แค่เป็นคนนำเสนอนะครับตัวผลิตภัณฑ์ ส่วนผลิตภัณฑ์จะมีคุณสมบัติ ตามที่ท่านผู้พันได้พูดหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองทานกันเองนะครับ เพราะคนที่ทานเท่านั้นถึงจะบอกความรู้สึกได้
ใช่ครับ
ว่าก่อนและหลังเป็นยังไง
ครับ
เพราะผมก็ยังไม่เคยทาน
ครับ
นะผมก็ยังไม่เคยทานที่จะเห็นผล
ครับ ผมเสริมคุณลุงนิดนึง ช่วงแรกนะครับช่วงแรกเนี่ยเนื่องจาก ร่างกายเรายังไม่รับรู้กับเขาเพราะฉะนั้นให้ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนครับ
เอาไปด้วย
หนึ่งแคปซูลก่อนนอนครับ ช่วงแรกนะฮะ ต่อไปเมื่อเข้าที่เข้าทางผ่านไปสักสองสามวัน เราจะเพิ่มเป็นตื่นนอนเช้ามาหนึ่งแคปซูลก็ได้แล้วก่อนนอนหนึ่งแคปซูลก็ได้นะครับ
ราคาค่ะ
ครับทีนี้ย้อนกลับมาที่คำถามของ เอฟ ซี ตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
สินค้าราคากล่องละเท่าไหร่
ค่ะมีกี่เม็ด
อ่ามีกี่แคปซูลนะครับ
ความดันสูงทานได้ไหม
อ่าทานได้ครับ ในนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่สามสิบแคปซูล อ่าหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องเก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับถ้าท่าน เอฟ ซี บอกว่า อ่าเห็นว่าเอ๊ะเก้าร้อยบาทยังแพงไปไหม แต่เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยครับแต่จะได้ในราคาถูกลงก็คือสองกล่องครับเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง
คนละแคปซูล
นะครับ ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าถ้า เอฟ ซี บอกว่าเอ๊ะยังแพงอยู่ ยังไม่คุ้มค่ายังไม่คุ้มเพราะนั้น ยินดีที่จะให้
ไม่ไม่ให้ดูให้ดูก่อน
ซื้อในชุดของสาม สามกล่องครับ สามกล่องอย่างนี้จะเหลืออยู่แค่กล่องละเจ็ดร้อยบาทครับผม
ค่ะ
อ่าสามกล่องก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทบวกกับค่าค่าส่ง
ค่ะ
บวกกับค่าส่งค่าเก็บเงินปลายทางนะครับอีกห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ เป็น สองพันหนึ่งร้อย
ครับ
ห้าสิบ บาทครับนี่คือชุดใหญ่